สวัสดีครับ เที่ยวก็เที่ยวกับผม Sun Inkraam ghetto salaya อากาศกำลังดี ออกขี่มอไซค์เล่น ไปหาร้านนั่งจิบกาแฟเล่นสักแก้ว ผมใช้เส้นทางแยกแมคโคร ข้ามทางรถไฟ ขึ้นสะพานแล้วเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางเส้นซอยอบต.ศาลายา อยู่ระหว่างซอย6 ghetto salaya สโลบาร์ ร้านลับเล็กๆ บาร์กาแฟ ตกแต่งแนววินเทจคลาสสิก นั่งจิบกาแฟ ฟังเสียงเพลง